สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับลุงโพดนะครับ หยบหยัวกับหยบหยัวกับ
เยอะๆค่ะ
หยบหยัวกับว่าที่กับว่าที่ ว่าหนักๆเลยกับบันไดยิงครับ <laughs> สวัสดีกันลุงโพดสวัสดีกัน วัววัววัว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรครับสวัสดีครับ
อืม
ฟังเพลงใช่ไหมครับ
ผมเพื่อนครับ
ครับ น้ำน้ำน้ำ น้ำเปาน้ำเปา
น้ำ
มีก๋วยจั๊บกันก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
อ๋อก๋วยจั๊บครับ
กินก๋วยจั๊บไปเลยที่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บครับ อ๋อมาต้าได้กินเฟ่มันมาต้าได้กินเฟ่
ครับ ยิ้มที่หรือบ่ยิ้มที่ อย่าทำหน้าเกลียดทำหน้าเกลียด เรายิ้มเยอะๆวันนี้เปิดเพลงครับนะครับเปิดเพลงเอกชัยครับเอกชัย เอกชัยที่วิชัยนะครับ
ครับนี่ครับที่เราชอบครับนี่
ครับ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
กับก๋วยจั๊บนะครับ
อ่า
รอไหม
อืมร้อยกับร้อยร้อยร้อย
ครับ ไม่ได้เจอกันแล้ววันเร็วนะครับไม่ค่อยนะคลิปนะครับ
ครับ อ้าวครับ
ก็หลวงปู่ไม่ค่อยมากัน นานอย่างแรกหลวงปู่นะ
ครับ
3 เดือนในแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องสิ เราได้ว่าอะไรแล้ว
ครับ
มันรับมันรับครับ
บางปอเต้าบางปอเต้าบางปอเต้า
มันมาเล่ามาเล่า มาเล่า
ทองกวาดีกับมันนี่ทองกวาดีสวยไหมสวยไหม
ช่วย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 
มีมากกัน เป็นหน้าเป็นหน้า ก๋วยจั๊บร้อยไหมหลวงปู่ เดี๋ยวผมกินกันก๋วยจั๊บ
เอา
ปอนที่ปอนที่
อืม
<laughs>
อืม
ยบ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 
ยกยกกับยกยกกับ
ยบยบกับ
อ๋อ
<laughs> ยิ้มดิหรือยิ้ม <laughs> ใบใจวันนี้นะใบใจนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ครับได้ว่างเพลง
อืม
ลูกทุ่งเก่าๆนะ
ครับ
มันได้ชื่นใจในตัวใช่ไหม
แต่ เบรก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 เอกใจที่วิจัย
เอกชัยที่วิชัย
เบรกเบรกเบรก
ปีเอกปีเอกชัยที่วิชัย
เบรกเบรก เบรก
ปีกีตาร์กัน จับโจดีกีตาร์คนเล่ดิ โซโล่กันโซโล่โซโล่ ยิ้มดิหรือว่ายิ้มดิ ยิ้มดิหรือว่า ยิ้มดิ ยิ้มได้ก่อนนี่
เออ มากอง
ร้องเพลงให้ฟังที ร้องเพลงให้ฟังที
โอ้โห
หยิกเลย หยิกเลย
ไม่ได้ หยิกหมดแล้ว ไปส่งแล้ว
เอากีตาร์ไว้ ร้องเพลงให้ฟังทีครับ
ว่าไง
เอา ว่าไง นุว่านะ
ไปได้
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยิ้มทีครับ ยิ้มใส่ก่อนที ว่ากัน ว่ากัน
เขาเอาเงินมากอง